ไปเอาไป เออ บักป้องเจ้าแหละนะ แม่นบ่ ปีโป้เจ้าแหละนะ จับเอา ช่อง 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 เอาจับเอาได้ไหม บักเทิกจ้ำนะ
บานดูหา บานดูหา
เออ เอา
นิ่งท้องมันพ่อ นิ่งท้องมัน
เบิ่งดูหา นิ่งท้องมันดูหา ช่อง ช่องยังล่ะ ฮะ ช่องยัง แบ้ แบ้บักหลานั่นแหละ แบ้ตีหนึ่ง เจ้าเอาบ่ บ่เอา บ่อยากได้บ่ซะ ฮะ บ่อยากได้บ่ ปะ บาดนี้เอาของกินไปให้ย่าก่อนปะ เอากับข้าวไปให้ย่าเนาะ ปะ พุ่นอยู่รถพุ่น ไปเอาไปอยู่รถพุ่นไป มาฮอดนาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย หลังจากแวะมาแต่ซื้อยาให้น้องตีหนึ่งเนาะ แวะซื้อยาให้น้องตีหนึ่งก็แวะเอากับข้าวกับน้ำมาให้ทั้งตู้แม่ก่อนพี่น้องเอ้ย หรือว่าย่าของน้องตีหนึ่งพี่น้องเนาะ ไปซั่นพี่น้องเอ้ย เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะ เอา ก่อนอื่นทางบ่าวตูนก็กราบสำบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย บ่ว่าสิอยู่ในและก็ต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้อง เข้าสู่ช่องประธานป้อง Channel อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับบ่าวตูนมื้อนี้ก็ปาดโตแดดตามเคยพี่น้องเอ้ยเนาะ ต่อจากคลิปมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้ามื้อนี้แจ่มใสดีมื้อนี้ โอ้ย ก้อนเมฆก็บ่มี น้องตีหนึ่ง บักหล่าสิลงไปอาบน้ำบ่ล่ะ ฮะ ไปอาบน้ำห้วยบ่ มาพี่น้องเอ้ย มาเพราะว่าอยู่ในห้วยนะ แล่นเพิ่นเห็นปลาแล่นลงไปในหนองน้ำ แล่นลงไปจับเอาบัดนี้ ปาดโต เปียกเบิดเสื้อผ้า <laughs> กางกอกกางเกงเปียกเบิดเลย เอามาหวัดดีครับป้าลุงก่อนเร็ว มาหวัดดีครับก่อนไว้ บ่อยากนั่นปานใดพี่น้องเอ้ย เพิ่นบ่อยากกินข้าวก็ได้ผอมแน่หน่อยหนึงเนาะ โอ้ เป็นไงล่ะ คือนาเจ้าอยู่บ่ คือนาเจ้าอยู่บ่ คืออยู่บ่ อยู่นาเจ้า คืออยู่บ่ หาหน่อไม้ไปแกงบ่ ฮะ หาหน่อไม้ไปแกงบ่ เห็นบ่หน่อไม้น่ะ เห็นบ่ หามึงดู หาไม้พอไปแกงไป อ๋อ ผู้ปีนเอาดีเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้ยื้อบ่ถึง เอา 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 ใส่เบิ่งหา เบิ่งเด้อ ตกใส่ตอไม้เด้อ จับจุบเจือเด้อ ใส่เอาไม้พอมึงดูหาหน่อไม้น่ะ ใส่เบิ่ง เบิ่งหา มาเบิ่ง ใส่ เอ้า ถิ่มบ่ใส่ เฮ้ย ว่าหาไปแกง เปียกเบิดเจือละ <laughs> เอ้ย เดี๋ยวจังหาชุดเปลี่ยนเนาะล่ะเนาะ เดี๋ยวจังหาชุดเปลี่ยน นี่เด้ นี่นะ หน่อไม้ตัวนี้กันนี่นะ นี่นะ นี่นะ เห็นบ่นี่ นี่พ่อเอาให้นี่ อุ้ย เขาหักเลยตัวนี้ เพิ่นหักแล้ว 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 หักไปแกงแล้ว <laughs> ไป ไปเอากับข้าวไปให้ย่าก่อน ไป เดี๋ยวจั่งค่อยมาหาหน่อไม้เนาะ ไป มาเอา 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 โต ไป เอากับข้าวไปให้ย่า ให้ป้า ให้ลุงก่อน ไป ไป เอาของหวานเจ้านี่ ตีหนึ่ง ตีหนึ่งเอ้ย มาเอาของหวานเจ้าพี้ลูกหละ เอาไว้ ขึ้นไปยังน่ะ ตกเลยน่ะ มา ออกมา ไม้ทางตีนได้น่ะ เออ ออกมา เดี๋ยวเฮาจั่งค่อยมาหาไป เดี๋ยวไปชวนไอ้พรมาหาเด้อเนาะ ออกมา ออกมา เอาของหวานเจ้านี่ ตีหนึ่ง ของหวานเจ้านี่ เอา มาไว้ ตึม <laughs> ย่างมาพี้ ย่างมาพี้ อ้อมมาพี้ เออ ไป เอา ถือเอา เดี๋ยวไป เดี๋ยวพ่อเอากับข้าวไปก่อนเด้อ เสียเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อ ไป บาดนี้ อึ๊บ พ่อเอากับข้าว พี้ มาพี้ก่อน มาพี้ก่อน ละ ไปยังบ่สมขี้หนูเด้นะ แต่สมขี้หนูมาจับเด้นะ เฮ้ย มาพี้ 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 ไป มาพี้ เอากับข้าวให้ย่าก่อน มาไว้ ไป มาพี้ก่อน มาเร็ว เออ เมือก็จั่งค่อยเมือหรอก อยากเมือพี่น้องเอ้ย โอ้ ไปละบาดนี้ อาลาลาดลงห้วยเลย ป้าเอิ้นน่ะ โอ้ ป้าเกี่ยวข้าวอยู่พุ้น ไปพุ้นบ่จ้ะ ไปนำก้าป้าบ่ <laughs> ไป มาเถียงก่อน มันแล่นนะ ไป เออ ไป ไปหาย่าพุ้นไป ฮึบ ย่าง ไป ไปตีหมาพุ้น ไปตีหมาพุ้น มันเห่าเฮาน่ะ จัดการมันเลย ไปย่าง เออ เห่าเป็นแท้นี่เบิ่ง จัดการเลย ไปย่าง เออย่างไป มันแดดไป <laughs> ไปย่าง ย่าง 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 มันแดดเด้ ไปย่าง เออย่างไวๆ ฮึบ โอ้ย พี้ ลงนี่ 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 ลงไปนี่ เออ ลงไป ย่าง ย่าง ไป ย่าง มาไว้ โอ้ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด มา พ่อจับ มาพี้ เออ มาตีนะ โอ้ มันเห่าหลายซ้ำนี่ จัดการมันเลย ตีมันเลย มันแล่นมาเลย ตีมันเลย จัดการมัน นี่ มันแกว่งหางใช่เลย ตีเลย ตีมันเลย เอา ลื้อแท้ เอา <laughs> มันแดดแล้วบาดนี้ ไป เออ ไปตีมันเลย โอ้ เห่าบักหล่านี่ ไป จัดการมัน เฮ้ย ไป ฮะ พี่น้องเอ้ย โต โอ้ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยบาดนี้ เลยมาสามโต <laughs> ก็มาฟ้อนแบ่งกันก็เบื่อเลย เอากับข้าวให้ย่าได้ไหม เอากับข้าวให้ย่าไว้ เอากับข้าวให้ย่าเด้อ เอา เฮาซื้อกับข้าวมาให้ซะ เฮ้ย เอาไปให้ย่าเด้อ แล้ว
บ่ ข้ามมา
ເອົາ ເອົາ
ຂ້າມໝາ.
ໂດຍ ກັບເຂົ້າ ໂດຍ
ສະບາຍດີແຫຼະ ຢູ່ດີມີແຮງລູກເດີ.
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້າ.
ໃຫ້ລວຍ.
ໂດຍ ມາຫຼິ້ນມື້ນີ້ ພໍດີວ່າມາແຕ່ຊື້ຢາ.
ໃຫ້ນ້ອງ ໃຫ້ນ້ອງ.
ເອົ້າ ຕາຍເລາະບາດນີ້. <laughs> ໂອ້ຍ ເອົາຕູ້ຈ້າໄດ້ໄໝ? ຕູ້ຈ້າກ່ອນ ຕູ້ຈ້າໄດ້ໄໝ?
ໄດ້ໄປບຸນຊ່ວງເຮືອ ໄດ້ຊ່ວງເຮືອ.
ປ່ອຍໄປບໍ່ ໝໍພອນກະ?
ໄປແລ້ວ ຈັ່ງວ່າ ມື້ກໍບໍ່ມາ.
ບໍ່ ເບິ່ງ ບໍ່ ຍາໂຕ ໝໍພອນກໍໄປອັນນີ້ເນາະ.
ໄປ ພໍ່ຝາກເງິນມາ 1,000 ແລ້ວກໍໄປແລ້ວ ພໍ່ໃຫ້ໄປ.
ຄັກແລ້ວຊັ້ນ.
ພໍ່ໃຫ້ຝາກເງິນມາໃຫ້ລູກໄປ
ໂດຍ
ຫຼິ້ນບຸນ ຢາກໄປ. ໄປບໍ່?
ເບິ່ງຜູ້ທັງນີ້ ເໝົາທັງສາມເລີຍບໍ່ລະ?
ເໝົາ
ເໝົາເບິດສາມເລີຍບໍ່? ຕາຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ດຽວພໍ່ເຊມາເອົາງຸ່ນມາໃຫ້ກິນກ່ອນເດີ. ດຽວມາເອົາງຸ່ນມາໃຫ້ກິນກ່ອນແປັບໜຶ່ງ.
ເມື່ອຍກັບນັ່ງ
ກິນເບິ່ງດູຫາ ໝາກອະງຸ່ນນະ.
ເກັບກິນແມ່ນາງ
ເຮີ້ຍ ກິນເບິ່ງດູຫາ ປ້ອນມາໜ້ອຍນຳບໍ່? ກິນໄປ ພາກັນນັ່ງກິນ. ນັ້ນແຫຼະ ໂຕ
ຫວານບໍ່?
ຫຍັບເຂົ້າໄປ ແຊບຢູ່ບໍ່? ແຊບບໍ່ພອນ? ບໍ່ລະ ແຊບບໍ່? ບໍ່ໄດ້ແຊ່ເດ້ ມັນມີຢາຫຼາຍ ພວກຜົນລະໄມ້ນີ້ເຂົາສີດຢາເນາະ. ກິນໂລດ ຕ້ອງແຊ່ນ້ຳເນາະ.
ພອນມາກະ
ຈຶ່ງແມ່ນຢາກເນາະ <laughs> ຖືກໃຈ ເຮີ້ຍເນາະ.
ກິນອາຫານໄດ້ພ້ອມ
ຍັງກ່ຽວຫາກໍຂຶ້ນມາບໍ່? ໄດ້ຈັກໄຮ່ມື້ນີ້?
ໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງກັບເຄິ່ງ.
ໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງກັບເຄິ່ງ. ໂອ້ຍເນາະ ເອົາ ສຳບາຍດີແດ່.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງກັບເຄິ່ງ ລົງແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່?
ໂອ້ ລົງແຕ່ເຊົ້ານະ ຮ້ອນແດດເນາະ.
ຂຶ້ນມາເສີຍບາດນີ້ເນາະ.
ຂຶ້ນມາແລ້ວ ຮ້ອນແດດບາດ
ທ່ຽງແລ້ວຕິ. ແມ່ນເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແດດແຮງນີ້ມື້ນີ້. ປ້າດໂທ້ ກ້ອນເມກກໍບໍ່ມີ ທ້ອງຟ້າແຈ່ມໃສຊ້ຳ. ເອົາ ກິນ ພາກັນກິນເດີ.
ກິນລູກ.
ພາກັນກິນ.
ຄົນກັບຄົນທີ່ຊົບເປ.
ເອົາໃນໝົດເລີຍ.
ເອີຍເນາະ ໝົດຄົບ.
ຫານມາກໍຢາກນຳ.
ແຊວໆຢູ່ໝານ້ອຍເພິ່ນຕິ.
ໝາກໍຈະກິນເຂົ້ານຳ.
ຫາກໍໄດ້ບໍ່ນີ້ນະ? ເອົາແມ່ ເອົາແມ່.
ນ້ອງ
ເອົາໃຫ້ແລ້ວແບ່ງກັນຄົນລະສອງໂຕເດີ. ໂອ້ ມັກຄືຜູ້ຊ່າງນີ້ກັບໝານີ້ກໍໄດ້.
ຍ່າງງອມແງມຢາກ.
ໂດຍ.
ງອມແງມ.
ເອົາກິນ ພາກັນກິນເດີ ໝາກອະງຸ່ນນະ.
ພາກັນກິນ.
ນັ່ງຈັບເຈືອ ເຂົ້ານັ່ງຈັບເຈືອ.
ໄດ້ຈຸ່ມກັນແທ້ ມັນຈະກິນນ້ຳນຳວ່າໝາ.
ຢາກງ່າຍໄດ້ນະ. ກິນດອກ.
ຫານພອນ ພອນ
ແຊບບໍ່?
ບຸນ ບຸນ ມັນໄດ້ມາກິນນ້ຳນະ.
ເປັນຫຍັງແກ້ມ ເປັນຫຍັງແກ້ມ?
ເອົ້າ ກໍຈັ່ງວ່າຈັກມັນເປັນຫຍັງແລ້ວ ຈັ່ງວ່າເປັນທິດປາຍສອງທິດໄດ້ແລ້ວນະ.
ລົງແກ້ວກໍບໍ່ແມ່ນເນາະ.
ຈັກເປັນຫຍັງ
ມັນເຕັ້ນໄດ້ຊິບໍ່?
ທີແລກນັ້ນແມ່ປ້າເພິ່ນວ່າເປັນຫວັດ ເປັນຫວັດນ້ຳມູກ แล้วบัดนี้แล้วมันแก้มแตกบัดนี้แก้มแตกแก้มแดงแล้วมันนี่เป็นพื้นขึ้นบัดนี้ เป็นพื้นขึ้นแล้วแดงเป็นตุ่มขึ้นจังซี่นะ
มาอาบน้ำห่วยบ่ลูก
เรื่อง
มันนั่นได้อันนี้มันเป็น
บ่
เอายา
จะมาจะอาบน้ำห่วยบ่
บ่
ยาไปงอดธรรมทา บ่ใส่ยาไปงอดมันอีพ่อนก็สิได้ใส่ยาไปงอด
บ่
อ้าว
ได้มักแต่ได้อันนี้นะ
ชกได้เป็นเปนะ
ไล่ออกแน่มานะไล่ออกแน่เออ
มาเข้ามา
เออเซลเซลอยู่โอ้ยอยากกินน้ำบ่มาก็ได้
ห่านจะกินน้ำแล้วคนนมแม่บ่ให้
เอ้ยเนาะ
กินนมหากะเลียน้ำก่อน
เอาเปลี่ยนมุมก่อนหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยมันมืดเนาะภาพบ่ค่อยแจ้งเพราะมันได้
กินไปก็กิน
เด้อ
อิ่มแล้วมาน้อยตัวนี้จ้ะ
อิ่มแล้ว
มาน้อยอิ่มแล้วนอน
เอ้ยแซ่บบ่ล่ะฮะแซ่บบ่พากันแซ่บอยู่บ่
ปากบ่จริงนะแซ่บ
บ่ได้ซนหยังนะนี่เนาะ
นี่ไปกินก็กิน
กราบสบายดีอีกรอบพี่น้องเอ้ย
ไอ้กิน
กินข้าวเที่ยงแล้ว
ยัง
ยังบ่ได้กินยังอยู่
กินหาคืนเกี่ยวข้าว
เอ้ยบ่
หาคืนเกี่ยวข้าวมันลังมาเลย
งัวอยากกินน้ำเอ้าบาดนี้งมน้ำไปกินรถแซ่บบ่แซ่บอยู่บ่ตู้ถามนะ
บอกไหม
แซ่บบ่
แซ่บอยู่นะ
ว้าวนี่กูว่าเฮ้ยเออมึงหล่าแซ่บบ่นะนี่แต่คนบ่ปากบาดนี่มาพ้อกันนี่โอ้ย
นี่แต่คนอื่นหัวบากของกัน
เออ
อยู่ไฟอยู่มันพอแห้งนะนี่แต่กินก็กินนะ
กินอย่างเดียว
นี่กินเลยกินนะเดี๋ยวนี้
คักแน่ดิอันนี้ว่าล่ะกินอย่างเดียวบ่พอแม่โทรมาอยู่บ่
บ่ปากบ่เว้าจังแม่มาก็อยากนำนะหำมาก็อยากกินน้ำเลยนะ
นั่งตั้งเข่าจะอยู่
นั่งตั้งเข่าขมำอยู่
กินอย่างเดียว
ใส่งัวเจ้าลูกละหาทานงัวน้อยจะมาละหาทาน
กินน้ำมากินน้ำ
เห็นบ่เอาบ่งัวไม่มีน้อยนี่เอาบ่
เอาบ่
ให้น้องพรบ่เอ้ยพรเนาะตัวบ่ก็ย่างงัวเนาะเอาบ่
เอาอยู่จ้ะ
ให้น้องพรเด้อบาดนี้มันได้บาดนี้เด้อยินบ่ให้บ่
เอออยากกินน้ำเลย
กว่า
แล้วกินอย่างเดียว เห็นบ่ย่าถามนะฮะย่าถามนะอยู่ไสเอ้ามุนอยู่นี่บ่ซะนี่
ให้น้องพรบ่งัวน่ะมันได้นี่ให้น้องพรเนาะ
เอาโลดจ้ะ
ให้น้องพรเด้อบัดเด้อ
เอาล็อกสิดอกเบิดเลย
ของบ่
เออเอาตัวนั้นเหยียบมันไว้
เออยามันมาสักคนก่อน
เออ
มันเด็กอะ
ว่าที่เขาล็อกพอเบิ่งคักแล้วมันอันนั่งกับเจี๊ยบนั่งกับเจี๊ยบเอาไปเอามาให้ก่อนเด้อเออเอา
นั่งกินหมักหมักนี่เนาะคนนี้
หมักเลยเอาพากันแช่กินนี่หมักองุ่นพี่น้องเลยเอ๊บเอาออกก่อน
แซ่บแซ่บ
แช่น้ำไว้ก่อนแช่น้ำไว้ก่อนเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะว่าผมกินข้าวล็อกมื้อนี้ผูกไก่ง่วยง่วยก็ให้แม่ย่ากินเนี่ยให้แม่ย่ากินเนี่ยแบ่งแม่ย่ากินน้ำแบ่งย่ากินน้ำเออแบ่ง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 ย่ากินน้ำเนี่ยเอาแบ่งให้ย่าเนี่ยแบ่งเด้อเออเอาให้ย่าก่อนให้ย่ากินน้ำเดี๋ยวให้ย่ายื่นให้ย่า เອີຍ ເນາະ ຍ່າກໍບໍ່ແບ່ງບາດນີ້.
ບໍ່ອີ່ມໃຊ່ໄໝຫຳ?
ແບ່ງໃຫ້ຍ່າກິນນຳແດ່.
ຕັ້ງຫົວເຂົ່າໃສ່ໂລດ. ໂອ້ ເກັ່ງ ເກັ່ງ
ເນາະ. ເອົາມາບໍ່? ເອົານີ້ ມານັ່ງ ເອົາມາພີ້ ເອົາ
ກິນຄືໝອງບຸນນະ ກິນ.
ເອົາມານັ່ງ
ມານັ່ງລົງລູກ ນັ່ງລົງມັນ
ມານັ່ງຢູ່ພີ້ ເອົາໄວ້ ອີ່ມເລີຍ.
ບໍ່ອີ່ມໄດ້ ເບິດສອງຂວດເນາະ.
ລອງເບິ່ງແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ບໍ່ພອນ ບໍ່ອີ່ມບັດນີ້ ບໍ່ພອນ.
ກິນ
ເອົາກິນໂຕ
ກິນເນາະ ພອນໂຕ. ນີ້
ອີ່ມຄືກັນ ໂຢ ບໍ່ອີ່ມກໍລອງເບິ່ງຫັ້ນແລ້ວ. ແຊ່ນ້ຳໄວ້.
ເກັ່ງໆເນາະ.
ໄປໃສບັດນີ້?
ອີ່ມແລ້ວ ພາກັນກັບໃສ່ ກັບໃສ່ ກັບໃສ່ເນາະ. ເກັ່ງໆໆ ເຂົາກໍ ກີ້ກູໄປມຸກກິນອັນນີ້ ອັນນີ້ດອງລາວຊື້ອັນນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່
ໃຫຍ່ແກ້ວ ຊື້ ໝາກອະງຸ່ນ ພາກັນນັ່ງກິນ ນັ່ງກິນ ພາກັນກິນນີ້ດອກ.
ເນາະ ມັນກໍແຊບເດ້.
ເອົາໄປກິນເທື່ອ.
ໃຈ ມານ້ອຍຕື່ນແລ້ວ. ໃສເບິ່ງຫາ ໃສ
ໂອ້ ແມ່ຜີ
ໃສ ໃສມັນຕື່ນນະບໍ່? ໂຕ ໝາຕື່ນແລ້ວອັນນີ້. ໄປ ໄປອຸ້ມເອົາໄປ. ບັກຫຼ້າຊິເອົາໂຕໃດເມືອນະ? ເອົາໂຕໃດ? ເອົາໂຕລຳບໍ່? ຮະ? ເອົາໂຕລຳບໍ່ເມືອນະ? ເອົາໂຕລຳນີ້. ໂອ້ຍ ເອົາວາງລົງກ່ອນ ຈະວາງລົງກ່ອນ. ໃຫ້ມັນໄປກິນຈີ່ແມ່ມັນກ່ອນເດີ. ໃຫ້ໄປກິນຈີ່ແມ່ມັນກ່ອນ. ໃຊ່ແມ່ມັນນະ ອັນນັ້ນບໍ່? ແມ່ນບໍ່ພອນ? ຫຶ? ແມ່ນຢູ່ບໍ່? ໂຕ ເບິ່ງແດ່ ງົວເຖິກນ້ອຍນະ. ໄປເອົາງົວເຖິກນ້ອຍເມືອລ້ຽງໄປຫາດ ໄປ ໄປເອົາໄປ. ບັກປ້ອງເຈົ້າແລ້ວນະ ແມ່ນບໍ່? ປີໂປ້ເຈົ້າແລ້ວນະ ຈັບເອົາ. ຊ່ອງ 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 ເອົາ ຈັບເອົາໄດ້ໄໝ? ບັກເຖິກຊ້ຳນະ.
ບານດູຫາ ບານດູຫາ.
ເອົາ
ນິ່ງທ້ອງມັນພອນ ນິ່ງທ້ອງມັນ.
ເບິ່ງດູຫາ ເອົາ ນິ່ງທ້ອງມັນດູຫາ. ຊ່ອງ ຊ່ອງຫຍັງລະ? ຮະ? ຊ່ອງຫຍັງ? ຊ່ອງ ຊ່ອງຫຍັງ ໂຕເຖິກໄດ້ນະ.
ລູກພື້ນທ້ອງມັນນະ ນອນລົງລູກຄືແມ່ພາລູກນະ.
ຈັບເອົາໄດ້ໄໝ? ໄປ ໄປຈັບເອົາງົວນ້ອຍນະ ຜູ້ໄປເອົາໄປ. ແລ້ວເຮົາກໍເອົາເຊືອກເມືອຜູກເອົາເລີຍເດີ ເຊືອກເມືອຜູກເອົາເມືອເດີ.
ລູກໃຫ້ມັນນອນລົງ ລູກລົງ.
ໄປເອົາໄວ້ບັດນີ້. ອຶບ ມາພີ້ນະ ພວກນີ້ມັນບໍ່ໄດ້ຢ້ານເດ້ນີ້. ມັນລົມມືແລ້ວ. ເອົາ ກອດເອົາ ກອດເອົາ ກອດເອົາ. ຂຶ້ນຂີ່ບໍ່? ຂຶ້ນຂີ່ບໍ່? ບໍ່ຂີ່ນະ ຮູ້ຈັບ.
ກອດຄໍມັນ
<laughs> ນັ້ນ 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 ເອີຍ
ມັນຍັງຫັ້ນນະ ພາກັນກອດຄໍ
ມັນຮູ້ຊ້ຳນີ້ ລູກໂຕໃດນີ້?
ລູກງົວອີເຕ້ຍ
ມັນຄືຮູ້ແທ້ນີ້. ໂອ້ຍ ບັກເຖິກແທ້ນີ້.
ມັນເບິ່ງໝາ
ນະ ມັນເບິ່ງໝາ. ເອົາ ມັນລົມໝາຊິດອກ.
ລູກຄໍນີ້
ໄປ ເອົາໄປນອນຢູ່ສາດພຸ້ນໄປ. ນະ ຮູ້ຊ້ຳ. ໄປແລ້ວ ບາດນີ້ໄປແລ້ວ. ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ
ໄປຫາແມ່ແລ້ວ.
ອໍ ແມ່ນັ້ນນະ ມັນຢາກກິນນ້ຳ.
ຫາກິນນ້ຳນະ.
ນັ້ນ ຮູ້ແທ້ງົວໂຕນີ້ ພຸ້ນລະ ຮູ້ແທ້ນີ້.
ຂຶ້ນຂີ່ຫຼັງຂີ່ຄໍກໍນັ່ງເສີຍ. ນອນເສີຍ.
ງົວໂຕນັ້ນເດ້. ຄັກແທ້ເນາະ. ໄປຊັ້ນ ມາເອົາໝານ້ອຍເຈົ້າພີ້. ອຶບ ໃຊ່ໝານ້ອຍເຈົ້ານະ.
ມານີ້.
ໂອ້ຍ ບັນຍາກາດຊ່ວງທ່ຽງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈົ້າ ບ່າວຕູນກໍໄດ້ມານາອີກ ເປັນຮອບທີເທົ່າໃດໄດ້ ທີສອງບໍ່? ທີສອງ ທີສາມນີ້ແຫຼະເນາະ.
ທີສາມແລ້ວ.
ໂດຍ ມາສອງເທື່ອສາມເທື່ອແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ສາວທອງມັນຖາມຢູ່ວ່າເມືອນາມັນຫ້າງ.
ໂດຍ.
ສາວທອງຊ້ອນເອົາ.
ເພິ່ນໄປໃສ?
ຈັກໄປມາແຕ່ວຽກພຸ້ນນະວະ.
ອໍ ສາວທອງບໍ່?
ສາວທອງຕຸ້ຍນີ້.
ອໍ
ບ່າວຕູນເພິ່ນຈັກໄປທາງໃດພຸ້ນນະ. ຈັກໄດ້ຫຸຍໂຕ ເຂົາໄປບໍ່ໄປແລ້ວພຸ້ນນະ ເຂົາໄປຄູ່ມື້ດອກ.
ສາວທອງບໍ່?
ທອງອິນນະ.
ອໍ ອໍ ສາວທອງ. ເມຍບ່າວຍາວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເມຍບ່າວຍາວບໍ່?
ໂດຍ. ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເອົາແມ່ກໍເມືອນຳ.
ໂດຍເນາະ ສາວທອງເພິ່ນ.
ເຈັບຫົວເຂົ່າ ຍ່າງບໍ່ເປັນນີ້.
ໂດຍ.
ເມືອພາບໍ່ພຸ້ນນະ ເມືອຢູ່.
<laughs> ເມືອບ້ານບໍ່ມື້ຄືນນີ້ນະ ນອນເຮືອນ?
ເມືອນະ ເມືອເຮືອນໝົດແລ້ວ.
ເອີຍເນາະ ເປັນຄືໄດ້ເມືອເຮືອນ?
ຍ່າງເມືອ ຄ່ອຍຍ່າງເມືອ.
ຄ່ອຍຍ່າງເມືອ. ເມືອຕະຫຼາດນັດບໍ່?
ຕະຫຼາດນັດເນາະ. ເມືອຫາຊື້ກິນ.
ໂດຍ.
10 ພັນ.
ໃສໄປເອົາ ໄປເອົາດິນນຳມືພອນເນາະ ໄປ ໄປເອົາໄປໝານ້ອຍເຈົ້ານະ ໄປ ໄປເອົາໄປ <laughs> ນະ ໄປເອົາໄປ.
ຈ່ອຍ ແມ່ມັນບໍ່ໃຫ້ກິນນົມແລ້ວ ແມ່ມັນ
ແມ່ມັນກໍຈ່ອຍ.
ແມ່ກໍຈ່ອຍ ພໍ່ແມ່.
ໂອ້ຍເນາະ.
ຢ່າງນັ້ນມັນຢາກ
ຢາກກິນນົມແລ້ວ.
ແມ່ບໍ່ໃຫ້ກິນ ແມ່ເປັນຄົນຫອກຢູ່.
ໂດຍ ໂດຍ ໂຕ ຍັງຊິອັນລະວານກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດນີ້ ຄືສຸກຫຼາຍແທ້ບັດນີ້?
ເພິ່ນຊິລະວານ.
ຊິລະວານ.
ຊິລະວານເອົາ.
ລະວານຫາເຫື່ອຫາແຮງໝູ່ຄູ່ມາ
ມາເກາະຊ່ອຍ
ມາເກາະຊ່ອຍ ມາກ່ຽວຊ່ອຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢູ່ໄທ ຢູ່ຝັ່ງໄທເພິ່ນເອີ້ນວ່າລົງແຂກເນາະ ລົງແຂກ ຢູ່ບ້ານເຮົາເອີ້ນລະວານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອີ້ນລະວານ ຫາໝູ່ມາກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳ ມາເກາະຊ່ອຍ.
ມັນໂຍບລົງຊື່ ມັນແດດ ມັນລົມພັດໂຍບລົງໝົດ.
ໂດຍ.
ຫາໝູ່ມາເກາະຊ່ອຍ ເພາະມັນໂຍບໄປກັນ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ວານນີ້ກໍຕະຜາຍນະ ວານນີ້.
ບໍ່?
ແຕ່ກໍໄປຮູ້ກໍກ່ຽວ ສອງຄົນແມ່ລູກວານໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງ ໄດ້ໄຮ່ໜຶ່ງກັບງານ.
ຍາກແຫຼະເນາະ. ຍາກແຫຼະ ເພາະວ່າມັນກ່ຽວພຸ້ນກ່ຽວພີ້ແດ່.
ແລ່ນໄປກ່ຽວໝູ່ຫາດອກໄປ.
ໂດຍ.
ຄູ່ມື້ວ່າໝູ່ຫາ
ແຕ່ທີ່ເພິ່ນທີ່ໂຕເນາະ ຊ່ອຍກັນ ຊ່ອຍກັນພີ່ນ້ອງເອີຍ ລົງແຂກ ຂໍເຫື່ອຂໍແຮງວ່າຊັ້ນເຖາະ. ທາງນາພຸ້ນກໍຄືກັນແຫຼະ ກໍຟັງເບິ່ງກໍຍັງນັ້ນຢູ່ ຄຳເອົາບໍ່ທັນນີ້ດີກໍຊິໄດ້ຈ້າງນີ້ດີໄດ້ ເຮົາກໍໄດ້
ຈ້າງໄດ້ຫາມ່ວນໝູ່
ລະວານກໍມັນໝູ່ກໍຍາກກວ່າມັນນີ້
ຍາກ ກໍເພິ່ນແລ່ນຫາໂຕ ໂຕແລ່ນໃສ່ເພິ່ນຄາບໜຶ່ງນະ.
ບໍ່ນັ້ນ
ຄາບງ່າຍໜຶ່ງນະ.
ໂດຍ ໃສລະ?
ແມ່ມັນໄປແລ້ວ. ໂອ້ຍເນາະ.
ເລກໄທກະເລກໝາເຂົາຖືກເບິດທີ່ບ້ານເຮົາ.
ເອົ້າ ບໍ່ດຶງເລກບໍ່ດຽວນີ້ນະ? <laughs> ມັກສ່ຽງດວງສ່ຽງໂຊກແທ້. ໂອ້ຍເນາະ. <laughs> ເອົາ ໂອເຄ ຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ພານ້ອງຕີໜຶ່ງມາຫຼິ້ນນຳຍ່າມື້ນີ້ເນາະ ຊຶ່ງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ເຫັນກັນກໍດົນແລ້ວ ມາຮອບກ່ອນໆພຸ້ນ ມາຮອບກ່ອນນັ້ນກໍມາເພິ່ນບໍ່ພໍ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພານ້ອງຕີໜຶ່ງມາ ເພາະວ່າບໍ່ເຈີທັງຍ່າ ເພິ່ນຢູ່ເຮືອນ ມາຢູ່ເຮືອນ ບັດແມ່ຍ່າຢູ່ນາມື້ນະ ຄລິບກ່ອນໆມື້ໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮອບນີ້ກໍມີໂອກາດ ກໍເລີຍພານ້ອງຕີໜຶ່ງມາຫຼິ້ນນຳຍ່າກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊຶ່ງເພິ່ນບໍ່ໄດ້ພໍ້ກັນກໍດົນຫຼາຍເດືອນນະເນາະຍາຍ.
ພອນເກັບໃຫ້ນ້ອງນີ້ນະ.
<laughs> ມົດແດງກົບບໍ່? ນັ່ງຈົນຕາຍຄາກົ້ນຕິ. ໂອ້ຍເນາະ.
<laughs> ມົດແດງຕາຍຄາກົ້ນ.
ໂດຍ ເອົາ ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕູນຂໍຈົບລົງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍບໍ່ມີຫຍັງໃດ ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ບ່າວຕູນເນາະ ແລ້ວກະທັງລູກໆຫຼານໆ ແລະແມ່ຂໍລາພີ່ລານ້ອງໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ. ໂດຍ ສຳບາຍດີ. ໝໍຮອນນີ້ບໍ່ສຳບາຍດີຈັກເທື່ອເນາະ.
ເປັນສະບາຍດີ.
ໂດຍ ນັ້ນແຫຼະ ເອົາທຸຈ້າກ່ອນເດີ. ຫວັດດີຄັບກ່ອນ ຫວັດດີຄັບເປັນບໍ່ຮະ? ຫວັດດີຄັບປ້າລຸງກ່ອນເດີ. ຫວັດດີຄັບ ແລ້ວກັນ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສຳບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າເດີ.